เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin เนื้อหา ทำสมาธิไปไม่ว่าจะแนวไหน ถ้าหากเกิดความอึดอัดเกิดโทสะเกิดความรู้สึกอยากออกจากสมาธิ จะออกแนวรู้สึกมืดๆ แรกๆอาจพอที่จะรู้สึกถึงท่านั่งได้บ้าง รู้สึกถึงลมหายใจได้บ้าง แต่แล้วก็จะค่อยๆหรี่ลง หรี่ลง กลายเป็นมีความฟุ้งซ่าน โทสะ หรือมีอัดอั้นตันใจ เกิดขึ้นเต็มไปหมด มืดฟ้ามัวดิน แล้วก็มองไม่เห็นกาย มองไม่ออกเลยว่าลมหายใจกำลังเข้าหรือกำลังออกอย่างไร ส่วนคนที่พอจะทำได้บ้าง แค่คุณรู้สึกถึงกายนั่ง รู้สึกว่ามีลมหายใจเข้า มีลมหายใจออก รวมทั้งรู้สึกว่ายังมีความคิดเอื่อยๆอยู่ในหัว แค่นี้ก็เรียกว่ามีความสว่างเกิดขึ้นแล้ว แม้สว่างอยู่ในขอบเขตกายแค่นิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นกุศลธรรมที่ช่วยให้เห็นความจริงเกี่ยวกับกายขึ้นมาได้บ้างแล้ว ขอให้ตรงนี้เป็นจุดนัดพบความเข้าใจก่อนนะครับว่า ความสว่างนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนแสงไฟนีออนเสมอไป เอาแค่คุณรู้สึกถึงความเป็นกายนั่งอย่างนี้ก็เรียกว่าจิตเริ่มสว่างแล้ว ส่วนอีกระดับหนึ่ง ถ้าเป็นความสว่างนวลๆ รู้สึกอิ่มใจ รู้สึกสบายใจ บางครั้งเลือนๆ เหมือนคิดไปเอง แต่บางครั้งก็เริ่มชัด มีความสว่างแผ่ออก เกินกายไปนิดหนึ่ง ถ้าสว่างนวลๆแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้จักจิตเงียบ จากความฟุ้งซ่านได้เป็นพักๆ ถ้าตั้งต้นรู้ออกมาจากจิตที่เงียบเชียบได้ คุณจะเริ่มแยกออกว่าอย่างนี้กาย กายตั้งอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ลมหายใจ ลมหายใจอยู่คนละที่กับกาย อยู่คนละ layer อยู่คนละชั้นกับกาย แล้วก็สามารถแยกออกว่าความคิดฟุ้งซ่านในหัวนี้มาเองไปเอง อย่างนี้เรียกว่าเริ่มแยกขันธ์ได้ หรือแค่สว่างนวลๆก็แยกขันธ์ได้แล้ว แต่ถ้าแยกขันธ์ได้นานพอก็จะยกระดับสูงขึ้น แบบที่เรียกว่าตื่นรู้ประกอบด้วยปัญญาแบบพุทธ เรียกว่าเป็นจิตผู้รู้ ซึ่งก็คือจิตที่ตื่นขึ้นยอมรับว่ากายใจนี้ไม่ใช่ตัวตน ถ้าตื่นขึ้นธรรมดาธรรมดา ก็เป็นวิปัสสนาไปเป็นครั้งๆ แต่ถ้าหากว่าจิตรวมลงถึงฌาน อย่างนี้ก็คือเข้าถึงมรรคผลนั่นเอง เพราะได้พบนิพพาน คือไม่ใช่แค่เข้าใจว่ากายใจไม่ใช่ตัวตน แต่ได้พบธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นต่างหากเหมือนกับการกลับเหรียญ หรือว่าเปลี่ยนจากพรม ที่มี ด้านมีลวดลาย พลิกกลับไปเป็นพรมที่ไม่มีลวดลาย มีความว่างเปล่าและสะอาดตากว่ากัน ถ้าหากว่ายกระดับขึ้นมาจากสว่างนวลได้ ส่วนใหญ่จะเป็นความสว่างจ้า เหมือนสว่างเต็มห้อง สว่างเต็มท้องฟ้า แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป พอมีความสว่างขึ้นมาเต็มท้องฟ้า คุณจะนึกว่า ความสว่างนี้คือจิต คุณจะรู้สึกว่าจิตของคุณใหญ่มาก แล้วก็มีความสูงส่ง แล้วก็ ติดใจ อยู่ว่า ตัวเองเข้าถึงสมาธิชั้นสูง หรือเข้ามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหรือธรรมะอะไรบางอย่าง ที่เหนือมนุษย์เหนือโลก เสร็จแล้วก็ไปต่อไม่ถูก หรืออย่างมากก็เลื่อนขั้นสมาธิไปเรื่อยๆ แล้วก็ติดสมาธิ แล้วก็ติดมโนภาพตัวตนแบบใหม่ขึ้นมา แต่ถ้ามาถึงความสว่างในสมาธิขั้นนี้ แล้วคุณมีความรู้ทางทฤษฎีแบบพุทธประกอบ ก็จะทราบว่าความสว่างที่คุณเข้าถึงนี้ คือสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง พอคุณรู้ว่าความสว่างเป็นสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง อย่างนี้ก็จะไปต่อถูก จะเป็นความสว่างที่มีคุณค่ามหาศาล เพราะว่าความสว่างนี้จะง่ายที่จะ แสดงให้คุณเห็นธรรมะ ทั้งที่หยาบ และก็ละเอียดเป็นขั้นๆ จะเห็นได้ง่ายเลยว่า เราสามารถปอกเปลือกสังขารขันธ์ได้ทุกระดับ เหมือนกับการลอกกาบกล้วย โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ